เมื่อสาวดาวรุ่งจากออสซี่ครับอยากจะขยี้แอนนาซุปเปอร์เกิร์ลครับงานนี้จะเป็นอย่างไรมาดูกันครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเป็นการเจอกันระหว่างแอนนาซุปเปอร์เกิร์ลครับโอ้ตัวสูงกว่าครับคนไทยเราครับสู้กับทางของเอรินบับเบิลบีฮาเบอร์เกอร์ครับเอรินหรือว่าเป็นนักชก สาวชาวไทยที่ถือว่าเป็นดาวรุ่งของออสซี่ในตอนนั้นนะครับทั้งคู่ครับเจอกันเมื่อวันที่สิบสี่ครับเดือนกุมภาพันธ์ครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดหรือปีสองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะครับที่ออสเตรเลียนะครับเอาละครับมาดูกันดีกว่าว่าสาวชาวออสเตรเลียดาวรุ่งพุ่งแรงคนนี้จะมีดีเช่นไรครับคุณผู้ชมครับนี่คือช่องพามวยไทยโดยสอดแทรกภาษาใต้ครับ นะครับหนึ่งเดียวช่องนี้โค้ชเชร์ทีวีครับแม่นานๆจะได้เจอไฟที่นักชกไทยแม่สูงกว่ามาถึงก็เปิดเลยครับทางของเอรินครับถีบขวาก็เอรินแม่หมัดซ้ายเจอหมัดทางด้านของแอนนาครับแข้งเจอหมัดขวาแอนนาแข้งขวาแอนนาบอกว่าร้อยแล้วเศร้าผันนี้มาถึงก็ใส่เลยผันนี้ก็ร้อยกันเลยนะครับมาถึงก็ใส่กันเลยก็ร้อยกันเลยแบบนี้ครับเข้ามาก็เข้าไปครับแอนนาซูเปอร์เกิร์ลเจ้าของฉายาเจ้าแม่เขายัดไส้นะครับเปิดเขาไปเมื่อสักครู่ครับเดินเข้าหาเดินบทเดินบี้เดินขยี้ไปเลยครับไหนๆก็อยากขยี้ก็มาขยี้ด้วยกันครับผมจังหวะนี้ เก็บเดินหาครับหมัดขวาครับหมัดขวาขึ้นมาครับเอริน แม่เอรินยังดูเด็กอยู่เลยครับเอรินครับแข้งขวาครับ แข้งขวาขึ้นไปครับตรงนี้เข่าซ้ายเข่าขวาครับยัดไส้เข้าไปครับอ๋อเข่าแหลมเพียบเลยครับเหลี่ยมเพียบเสียบไส้เสียบพุงครับเข่าแหลมเพียบแต่เจอถีบมาจากเอรินเอรินถีบออกมาครับหมัดหนึ่งสองครับเอรินนี่ใช้ลูกถีบแก้เข่าครับแม่ถือว่าใช้ได้ครับเอรินผู้นี้ครับ แอนนาซุปเปอร์เกิร์ลหรือแอนนาจรูนศักดิ์มวยไทยครับน้องเป็นชาวจังหวัดนนทบุรีนะครับ เรียกว่าชกมวยมาตั้งแต่เด็กครับเขายัดไส้ครับแอนนาผมจังหวะนี้ครับแข้งขวาแอนนาครับแข้งขวามาครับ อ่าแล้วครับเอรินีตอนนี้เจอทางด้านของแอนนาเดินบทเดินบี้ครับแอนนานี่เดินขยี้เดินบทเดินบี้เดินติดไปเลยครับดูครับเข้าขวาครับเอ็นยัดไส้ยัดเพี้ยเข้าไปบทเดียวอ่านะเข่าขวายัดเพี้ยเข้าไปนะครับแข้งขวาครับแข้งขวาครับแอนนาครับหมัดขวาแอนนาเข่าซ้ายเข่าขวาขึ้นมาครับผมจังหวะนี้ครับเข่าซ้ายแข้งซ้ายเอรินครับแอนนาจับล็อกไว้อยู่ขี้มาครับเข่าขวายัดไส้เข้าไปครับเข่าขวาเสียบแหลมเพียบจากแอนนาโอ้เข่าขวาแหลมเพียบจากแอนนาเหลาแล้วครับแหมเหลาแล้วคืออีกแล้วครับจังหวะนี้เดินเข้าหาครับระวังครับอย่าเล่าเล่านะน้องสาวเฮ้อเล่าเล่าเดี๋ยวล้มยาวแล่นะอย่าเล่าเล่าเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับ เข่าครับธนาคนาแข้งขวาแอนนาครับเจอจับเตะเจอหมัดคืนไปเอาซัดหมัดเข้าไปอีกทีครับ จังหวะนี้วาเพลครับเอรินครับเอรินเจอเข่าขวายัดไส้จากแอนนาเหลาแล้วครับโอ้ทีมาจากเอรินครับอ่าแอนนาเกือบจะยักหงายครับเดินเข้าหาเดินบทเดินบี้เดินขยี้เข้าไปหนึ่งสองครับแอนนาจังหวะนี้หมัดขวาแอนนาครับแข้งขวาเอรินเข่าขวายัดไส้จากแอนนาจังหวะนี้เดินเข้าหาครับหมัดขวาทางด้านแอนนาแข้งขวาแอนนาหมัดขวาเอรินโอ้เม็ดเวลาครับหมดยกที่หนึ่งครับโอ้โห แค่ยกแรกก็ร้อยเสียแล้วครับผู้ชมครับโอ้ร้อยแรงแกงงัวเลยครับผมจังหวะนี้ครับ แม่แข้งขวาครับนี่มาต่อกันยกสองเลยครับโอ้อย่างรวดเร็วครับ จังหวะนี้แอนนาซูเปอร์เกิร์ลหรือแอนนาจันทาสีนะครับ โอ้ เรียกว่าตั้งแต่เด็กนี่น้องก็ได้ดีกรีไม่ธรรมดาแล้วนะครับได้ มาครับได้คว้าแชมป์รายการนายขนมต้มตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีครับของกกทครับ ถัดมาก็ได้แชมป์ประเทศไทยรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ครับ แล้วก็ได้เข้าสู่เซ็นสัญญากับวันแชมเปี้ยนชิพนะครับ ตั้งแต่อายุ สิบหก ปีครับ แหมครับเข้าขวาครับจังหวะนี้ หมัดมาครับเจอศอกขวาจากทางของแอนนาครับแอนนาใช้ศอกแล้วครับเอรินต้องถอยร่นครับเอรินครับจังหวะนี้หมัดซ้ายจากเอริน เดินเข้าหาครับหมัดขวาเอรินครับ เดินเข้าหาครับหมัดขวาจากแอนนาดักเข้าไว้แข้งขวาเอริน แข้งขวาครับขวามาขวาคืนกลับมาพัดกันชัดกับชัดกับมัดเอออะไรกันแต่น้องแอนนานี่คือเดินติดเดินติดเดินบีเดินขยี้เลยครับแหมเดินติดเดินบีเดินขยี้เลยครับจังหวะนี้ครับ เข้าขวาครับเสียบเข้าไปเข้าซ้ายเสียบเข้าไปจังหวะนี้เอรินก็ใช้มันเข้าซอกขวาจากแอนนาเข้าจากทางด้านของเอรินเข้าขวาเอรินจังหวะนี้มาครับโอ้กอดแบบนี้ถ้าทำอะไรไม่ได้กรรมการต้องแยกก่อนครับ แยกออกมาว่ากันไหมครับผมจังหวะนี้ครับ เดินเข้ามา ดันเข้าไว้แข้งขวาครับซัดไปครับทางของแอนนามาซ้ายเอรินครับ หมัดขวาเจอหมัดขวาคืน แข้งขวาเจอแข้งคืนครับ แลกกันไปคนละทีต่อทีหมัดต่อหมัดกระโมแลกกันไปคนละพ่างต่อพ่างครับ พ่างต่อพ่างเพรียต่อเพรียนี่ผันนี้ครับหมัดขวาครับหมัดซ้ายครับ จังหวะนี้ครับหนึ่งสองครับโอ้โห เอรินก็ใจสู้ครับเอรินครับหมัดขวาจากเอรินครับซ้ายขวาเอรินเอรินเริ่มเดินบทแล้วครับหมัดซ้ายเจอเข่ายัดไส้จากทางของแอนนาครับ จังหวะนี้เจอหมัดหนึ่งสองจากทางของแอนนา เอรินหวัดเผยครับแข้งขวาครับแลกกันเข้าไว้หนึ่งผางแข้งขวามาจากเอรินแข้งขวาเอรินเจอหมัดขวาแอนนา หมัดขวาแอนนาอีกทีครับเอรินยังต่อยไม่โดนครับหมัดหนึ่งสองเจอแข้ง หมัดเจอหมัด แลกกันเข้าไปคนละหนึ่งทีแล้วก็หมดยกครับโอ้โห รวดเร็วเสียเหลือเกินครับเอามาดูกันเลยครับ ข้ามกันอย่างรวดเร็วนะครับ ไม่ต้องรอช้าครับคุณผู้ชมโอ้โหครับ ข้ามช่วงกันไปเลยครับแข้งขวาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นครับ เอาใหม่ครับอ๋อมีอะไรผิดพลาดทางเทคนิคด้านล่างครับไม่เป็นไรครับถีบกันต่อครับผมจังหวะนี้ถีบมาก็ถีบคืนครับ หมัดมาเจอแข้งหมัดขวาหมัดขวาอีกทีครับทางด้านของแม่เอรินครับ แอนนาเดินบทเข้ามาหนึ่งสองจากแอนนาแหม ซัดกันคนละหมัดซัดกันคนละมัดเลยครับแลกกันตาต่อตาฟันต่อฟันแล้วพเนียน อ่ามัดต่อมัดแข็งต่อแข็งครับจังหวะนี้แข้งมาก็แข้งคืนครับ ทีบขวาครับเอรินครับเอรินนี่ใช้ได้เลยครับชกมวยแบบไม่มีหวั่นไม่มีกลัวครับแน่เอรินนี่ไม่มีหวั่นไม่มีกลัวครับหมัดขวาครับทางของแอนนา หมัดซ้ายเอรินขวาเอรินครับแข้งขวาแอนนาตามด้วยหมัดขวาแอนนาหมัดขวาเอรินแลกหมัดขวาแอนนาแลกกันเข้าไว้ครับหมัดแลกแข้งจังหวะนี้โอ้ร้อยนัดร้อยนัดผัดเป็ดสตอกุ้งเลยครับ อย่าลืมหลำละกันครับลืมหลำเดี๋ยวได้มีหลับลืมครับหมัดขวาทิ่มเข้าไปครับแอนนาครับหมัดขวาทิ่มเข้าไปตรงดังผางครับ หมัดหนึ่งสองสามจากแอนนาครับหมัดขวาหมัดขวาเอรินขึ้นมาเหมือนกัน มามาซ้ายจากทางของเอรินเอรินนี้สักยันไทยอยู่ที่ข้างหลังด้วยนะครับแข้งขวาครับทางของแอนนาครับ แข้งขวาเจอหมัดขวาครับ จังหวะนี้ครับแหม ว่าปลือน้องซ่าว่าปลือครับว่าปลือ มาลุยกันเลยแข้งขวาแอนนาซัดเข้าไปหนึ่งผาครับเอรินจะเดินบุกเข้ามาเจอหนึ่งสองจากแอนนาจังหวะนี้แข้งขวาเจอหมัดขวาครับ หนึ่งสองครับจากแอนนาครับ หมัดขวาจากแอนนาอีกแล้วครับหนึ่งสองก็พ่างเข้าไปประเดี๋ยวนะหนึ่งสองก็พ่างเข้าไปนั่นอายามาครับทางด้านของเอรินก็พยายามจะต่อสู้อยู่นะครับ โอ้โห ร้อยเหลือเกินครับผู้ชมครับโอ้ ร้อยแรงแกงเทโพครับหมัดซ้ายครับ จังหวะนี้ครับหมัดหนึ่งสองแอนนาครับทิ่มซ้ายเข้าไปครับเอรินเอรินเหมือนจะเพลียงเสียแล้วหรือเปล่าครับเอรินครับเอรินเหมือนจะเพลียงเสียแล้วหรือเปล่าแข้งขวาแอนนาครับเอรินเข้ามาครับเจอหมัดขวาแอนนาดักเข้าไว้ครับแข้งซ้ายเจอหมัดขวาครับโอ้โหอืมโอ้ยอมเข้าไปโดนหมัดครับเอรินครับโอ้แล้วก็หมดยกแล้วครับ โอ้โหเอาลุยกันต่อครับยกที่สี่ครับแข้งขวาครับแข้งขวาสัดเข้าไปหนึ่งพางครับขวาไม่ถึงครับเอริน หมัดเจอหมัดทางของแอนนาแข้งมาก็เจอแข้งแข้งมาก็เจอหมัดหมัดมาก็เจอแข้งเอาหมัดเจอหมัดจังหวะนี้หมัดแรกแข้งแรกเข้าไปครับโอ้โหทีบเข้าไปยังไม่หยุดเลยครับร้อยนัดจัดแบบ non-stop เลยครับผมจังหวะนี้ครับโอ้นี่เรียกว่าต่อยให้พังซัดให้ผุถ้ายังไม่ผุก็บุกให้พังครับผมจังหวะนี้โอ้โห แม่ประโยคใหม่ของโค้ชเชครับ ผุกระพังเอาเอาเอาแอนนาราดครับราดเกือบไปครับฉายไปครับผมจังหวะนี้ครับหมัดหนึ่งสองครับแข้งขวาชัดเข้าไปชัดเข้ามาจังหวะนี้ชัดเข้าไปเจอมัดเข้ามาชัดเข้ามาก็เจอมัดอ๋อเหมือนจะเจาะยางครับเหมือนจะเริ่มดูว่าแอนนาน่าจะยางแตกหรือเปล่าครับโอ้แอนนาเสายางจะพังจะผุหรือเปล่าครับแอนนาครับแข้งขวาครับแอนนาพยายามจะซัดเข้าไปแข้งซ้ายมาจากเอรินเจอหมัดขวาแอนนาแข้งขวาแอนนาแอนนาเดินบุกเข้าไปหมัดขวาเจอเข่าขวาจากเอรินครับหนึ่งสองเจอถีบจากเอรินครับโอ้โอ้ยกนี้เอรินทำได้ดีครับยกนี้ครับเข้ามาครับแข้งขวาเอรินไม่โดนครับ แอนนาเหมือนจะเริ่มช้าๆลงครับเจอหมัดขวาจากเอรินหนึ่งสองจากแอนนา ทุบเข้าไปครับทุบเข้าไปทุบให้พังทุบให้ผุครับ หมัดครับโอแอนแอนนาเหมือนจะมีอาการพลือโชครับแอนนาหมดแล้วหรือเปล่าครับแอนนาเพลียงเสียแล้วหรือเปล่าครับเอรินเอรินก็ยังเดินบทเดินบทได้อยู่ครับแข้งขวาครับจากแอนนาหมัดขวาแอนนาหมัดขวาเอรินจังหวะนี้ครับ หมัดมาหมัดขึ้นหมอเริ่มเริ่มจะลกลกแล้วครับเริ่มจะลกลก ระวังครับลกลกเดี๋ยวได้พัดพกดังพื้นครับลกลกคือลนลานนะครับ โอ้แอนนาแอนนาเจ็บขาหรือเปล่าครับแอนนาถอยมาครับเอรินพยายามจะเจาะขาเจอหมัดขวาจากแอนนาหนึ่งสองจากแอนนาหนึ่งสองจากแอนนาครับแข้งขวามาครับเจอหมัดขวาขึ้นไปหมัดขวาเจอถีบครับผมจังหวะนี้ครับ ถีบเจอหมัดครับเอาคนหนึ่งก็แข้งคนหนึ่งก็หมัดครับ ไม่มีใครยอมใครกันสักทีเดียวครับไม่ยอมกันเลยครับดูครับไอ้ยาชัดซัดกันร้อยครับร้อยนัดจัดแบบ non-stop ไปเลยครับร้อยนัดจัดแบบ non-stop ไปเลยครับโอ้โหเข้ามาครับหมัดซ้ายครับ ถีบซ้ายครับ เดินเข้าหาครับแข้งขวาครับอ้าวหมดยกที่สี่ครับโอ้ยกนี้เอรินมั่นใจเลยครับ โอ้โห มาดูครับมาดูยกสุดท้ายครับ ยกสุดท้ายจะเป็นอย่างไรครับ อ่าแล้วครับจังหวะนี้ครับทีมาครับทางของเอรินมัดขวาแอนนามัดขวาเอรินมัดขวาแอนนาเข่าขวาเอทางของแอนนาครับมัดขวาเอรินครับจังหวะนี้เข่ายัดไส้จากแอนนาเข่ายัดไส้จากแอนนาแข้งขวาจากแอนนาแข้งขวาจากแอนนาแข้งขวาแอนนาแข้งขวาเอรินแข้งขวาซัดเข้าไปดังพี่นะซัดเข้าไปดังพ่าง double พ่างเลยนะซัดเข้าไปดังพ่างซัดเข้าไปเละเข้าไปหนองเท้าเอออย่าไปยุดนี่จังหวะนี้กันแข้งขวาท่านไอ้ยามัดครับ double แข้งครับท่านของแม่เอรินเจอหมัดขวาแอนนาจังหวะนี้ครับเข้าขวายัดไส้เข้าขวาขึ้นมาเข้าขวายัดไส้เข้าไปครับจับหมุนมาเข้าขึ้นมาเข้าขวายัดไส้เข้าไปเข้าขวายัดไส้เข้าไปอาทีบออกมาจากเอรินโอ้ร้อยครับร้อยครับโอ้ยร้อยแรงแกงงัวครับร้อยแรงแกงงัวมัดขวาครับผมจังหวะนี้มัดซ้ายเจอมัดขวาคืนมาขยับเดินเข้าหาครับมัดมาเขาอืมยังไงดีครับโอ้ คนคนภาคภาคไม่โทษไม่แท้แล้วผมจังหวะนี้ครับจังหวะนี้เดินเข้าหาว่าพลือกับมัดขวาเข้าขวายัดไส้แหลมเพียบจังหวะนี้เข้ามามายังไงดียังไงดียังไงดีเข้าขวายัดไส้แหลมเพียบจากแอนนาเดินเข้ามาเอเอรินเริ่มหอบครับเอรินครับเอรินเริ่มหายใจทางปากเสียแล้วครับหมัดขวาครับทางของแอนนาหมัดขวาแอนนาชัดเข้าพางแต่จังหวะนี้หมัดขวาพางเข้าไปเออแข้งขวาเพลียเจอหมัดซ้ายด้านของ เอรินมาเหมือนกันครับแข้งขวาแอนนาครับหมัดซ้ายเอรินเอาละครับยกนี้เหมือนแอนนาจะเริ่มตีตื้นขึ้นมาได้ครับแอนนาครับหลังจากที่เพลี่ยงพล้ำเอาแอนแอนนาแอนนามีการพลือโชว์เราแล้วครับจังหวะนี้แอนนาแอนนาต้องยืนให้อยู่ครับแอนนาลงเหลงโครงเคลงครับแอนนาหมัดขวาครับแข้งขวาแอนนาครับเอรินก็จะเดินเข้ามาแต่เอรินยังเดินไม่สุดครับ เอรินเดินไม่สุดนะครับแม่หมัดขวาครับเจอหมัดขวาแอนนาเข่าขวาแอนนายัดไส้แหลมเพียบจังหวะนี้ครับเอาจับไว้จับไว้จะเคลียร์เคลียร์ไม่ลงว่าพลือว่าพลือน้องเศร้าเข่าซ้ายแหลมเพียบจากแอนนานะกดไว้กดไว้ว่าพลือกดเอาไว้ครับโอ้ทางด้านของเอรินกดกอดแขนเอาไว้นะครับโอ้โห มาลุยกันต่อน้องเศร้ามัดขวามามัดขวาคืน แข้งมาจะหมัดคืนโอ้แอนนาแอนนาเริ่มเดินเยอะครับมัดขวาครับจังหวะนี้เอามัดขวามัดขวาเข้าไปมัดขวาขึ้นมาโอ้แลกกันไปคนละหนึ่งทีมัดอีกหนึ่งทีครับฮุกเข้าไปแล้วก็หมดยกสุดท้ายครับ โอ้เหมือนทางด้านของเอรินก็มั่นใจของเขาเหมือนกันนะครับ เอ่อแอนนาก็โชว์ฟิตนะครับโชว์ฟิตนะครับต่างคนต่างมั่นใจนะครับ แหมผู้ชมปรบมือเลยครับเพราะว่าคู่นี้สุดยอดจริงๆครับสุดยอดแมงแป้ครับสุดยอดแมงแป้ แมงแป้คือแมงอะไรแมงแป้คือแมงที่อยู่คล้ายๆกับแมลงสาบนะครับที่ตัวเล็กๆเขาเอาไปใช้เป็นเหยื่อตกปลาครับ อ่าจริงอ่าบางที่เรียกแมงแปะนะครับแต่ว่าที่บ้านผมนี่แมงแป้แมงแป้แมงแป้ เป็นแอนนาซุปเปอร์เกิร์ลเป็นฝ่ายชนะนะครับเอรินก็รู้สึกเสียดายครับยักไหล่ทีหนึ่งครับเอรินครับโอ้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV ครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมกดติดตามครับอย่าลืมกดติดตามครับ แต่เอรินก็ชกได้ดีนะครับและ ring girl ก็งานดีเช่นเดียวกันนะครับ แหมเอรินชกได้ดีครับแอนนาก็เกือบพลาดพลั้งเหมือนกันครับเอาละครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับคุณผู้ชมครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมกดติดตามด้วยครับกดไลค์ด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ